สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซันนะคะ YouTube @Pipatcar นะคะ วันนี้ซันจะพามาดูรถ Mazda 2 คันนี้เป็น Mazda 2 Spirit Sport ปี 13 นะคะ ปีมีแฮชแบ็กด้วยนะ โอเค มาดูกันว่าเป็นยังไงคันนี้ ดูนี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ นี่อันนี้เป็นโลโก้เขาก็เป็นโครเมียมนะ อันนี้เป็นรังผึ้ง จังหน้ารังผึ้งนะจ๊ะ ของเดิมจากโรงงานนะ ไฟฮาโลเจน มีตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เขามีตัดหมอกแล้วนะ ไม่ต้องไปใส่เองแล้วนะ มาดูล้อกันค่ะ อันนี้ก็ขอบ 16 นะคะ เดิมๆ จากโรงงานดูซุ้มกันบ้างเป็นยังไง ซุ้มยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซุ้มก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน กระจกนะคะ มีเขาเรียก ไฟข้าง ภาษาบ้านๆเราเรียกไฟออกหูนะ ไฟออกหูมาดูรอบคันเป็นยังไง ที่จับ เขาเรียกอะไรเนี่ย ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในยังไม่ให้ดูตอนนี้ มาดูกันก่อนมาดูกันก่อนอ๋ออันนี้เขาก็ ไฟเขาก็มีโครเมียมให้หมดเลยนะ รอบไฟชุดแต่งนะ อันนี้มีชุดแต่ง ตัวเซ็นเซอร์ 4 ตัวเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดู ภายในเลยนะ ดูเลยไหม หรือว่าไปดูอะไรก่อน เดี๋ยวเปิดท้าย อันนี้ปุ่มเป็นปุ่มเปิดท้ายนะคะ เปิดขึ้น ภายในด้วยความที่เขาเป็นตัวแฮชแบ็กก็คือตัว5ประตูนะคะเขาก็จะพับเบาะได้อันนี้ถ้า เกะกะหรืออะไรสามารถถอดออกได้นะ นี่ถอดออกตรงนี้ได้เลยดึงออกเบาะตรงนี้พับได้ข้างหลังพับได้นะคะ
ทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวลองดูกัน ถอด พี่บอย โอ้โห ไปตัดออกด้วยนะนี่มันถอดยากเหลือเกิน ถอดออกแล้วนะคะนี่ใครไม่ใช้ก็เก็บได้เบาะก็เป็นครึ่งๆนะ 40-60 ว่างั้นดีกว่า
ทำบอกยังไง
พับไงอะ
กด
กดไงวะนี่เหรอ เวลาพับเบาะนะคะก็คือกดตรงนี้ไปได้เลยแล้วเราก็พับลง โอ้ยโอ้ย สองข้างเลยเนาะ จะได้ดูว่า ความกว้างเขาเป็นยังไงสำหรับพ่อค้าแม่ขายหรือใครอยากเปิดท้ายขายของนะคะตรงนี้ก็ เหมาะสม ไม่เล็กไม่ใหญ่คันนี้แล้วเครื่องเขาก็โอเคสำหรับใช้งานด้วย ประหยัดนะ ไปเราไปดู ที่อื่นกันบ้างว่าตรงไหน สำหรับคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ขีดแดงนะ ใหม่มากบอกเลย สวย
ทำไปนั่ง
โอ้โห ชีวิต มาดูขอบประตูดูอะไรก่อน ดูขอบประตูกันก่อนว่าเป็นยังไง น็อตยังอยู่ที่เดิมนะคะไม่ได้ขยับไปไหนนะ นี่แผ่นเพจ ยังอยู่เดิมๆนะคะไม่ขยับนะน็อต ตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกก็ไฟฟ้านะพับไฟฟ้า
พับไฟฟ้า พับไฟฟ้าพับไฟฟ้า
พับไฟฟ้าแล้วไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันว่าเป็นยังไง เรามาดูภายในกันนะคะ ก็ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ มี ABS นะ
แอร์แบ็ก
Airbag ABS ไปตัดนะ <laughs> พวงมาลัย3ก้านมี มัลติฟังก์ชันให้นะคะตรงนี้ก็ปรับได้สะดวกสบาย
เราปรับอะไร
อันนี้ปรับอะไรอะ
วิทยุเปิดวิทยุ
ปรับวิทยุปรับเสียงปรับอะไรนะคะก็
กด วิทยุ
วิทยุ
อนแก่น
นี่ก็
ได้กันพื้นที่ห้ามใช้อาคาร
เราก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะค่อนข้างสะดวกสบายเวลาขับไม่ต้องเอามือไปกด
ซึ่งจะให้ทางเจ้าหน้าที่การช่างเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างของตัวอาคารต่อไป
บวกกดอะไรนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะ ส่วนวิทยุนะคะก็รองรับ USB แล้วก็ AUX นะคะ ก็นี่ ด้วย นี่ส่วนแอร์ ก็ยังเป็นระบบมืออยู่ นะคะ ใครอยากหนาวอยากเย็นเท่าไหร่ก็ปรับเอาเลยจ้า
มีซีดีได้ด้วย
ตัวนี้มี CD นะคะ ลืมบอกนิดนึง ใช้แผ่น CD เล่น CD ได้นะ
เกียร์
เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ไปดูเครื่องกันนะคะ ไปดูเครื่องกัน เครื่องยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ 1,500 ซีซีนะจ๊ะ ลองดูเครื่องกันโหเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลองดูได้น็อตทุกตัวไม่มีการขยับนะคะ ของเราจะเน้นรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อ ไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ เหมือนเดิมเลยเดิมๆ สนใจเข้ามาดูกันได้นะคะ หรือดูแล้วสนใจก็ทักมาพูดมาคุยกัน ลองดูก่อนน็อต ยังอยู่ที่เดิมหมดเลยไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะ ดูได้ อันนี้เขาเรียกอะไร
ฉนวนกันความร้อน
ฉนวนการความร้อนดูนิดนึงว่ายังอยู่นะ ของเดิมนะคะ
แห้ง
แห้งสนิทไม่มีเยิ้ม กริบมากคันนี้ เอาลงก่อนนะ อึบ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  ปิ้งปอง คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งคันนี้ราคาไม่แรงแล้วเป็น Mazda 2 1.5 Spirit Sport ปี 13 นะคะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาท สนใจนะคะ ทักมาถามมาคุยกันได้ พ่อค้าแม่ขายพนักงาน เกษตรกรรับเหมาอะไร ทักมาคุยกันได้ค่ะ ออกยากออกง่ายยังไง สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0801645565 หรือแอดไลน์พิพัฒน์รถบ้านนะคะ วันนี้ซันก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคันนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ